แต่ว่าหลักเนี่ยนะครับจะต้องไม่ให้ก้าวไกลมันเกิดพรวดพราดขึ้นมา
อืม อื
แล้ววิธีพรวดพราดอย่างเดียวคือไปยุบอ่ะ
ม อ๋อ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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาระดับนี้ก็ประคับประคองประคับประคองและสู้แต่ว่าถ้าเขายุบไอ้พวกนี้นี่นะครับจะใหญ่กว่าเดิมอีกเท่าตัว
คือปฏิกิริยาเร่งมันมาทันที
ถูกต้อง
พรวดเลยใช่ไหมพรวดเลย
พรวดเลย
ถ้ายึดนิด้าโพลเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่พรวดเดียวเลยไหมเนี่ย
พรวดพรวดเดียวเลย
โอ้
เพราะเนี่ยนะครับหนึ่งก้าวไกลเขายังไม่เคยเป็นรัฐบาลนะ
อืมอืมอืม
คนยังไม่เคยเห็นความสำเร็จและความไม่สำเร็จนะ
อืม
เขาไม่เคยถูกข้อหาทุจริตคอร์รัปชันเพราะเขายังไม่เคยบริหาร
อ่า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 
นะครับ เขายังไม่ได้เจอข้อหาว่าผิดสัญญาประชาคม
ครับ
เขายังไม่ถูกข้อหาว่าไม่ไม่ตรงปกในการหาเสียง
คนจึงอยากลองเฮ้ยอยากลองเออ
อยากลอง อยู่ด้วยความหวังเลยคือถ้าคิดเป็นเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ควรที่จะลากให้สถานการณ์มันไปไกล
อืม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 
นะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามการตรากฎหมายเนี่ย
อืม
การแก้ไขกฎหมายมันเป็นหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภา
ครับครับ นิติศาสตร์อ่านิตินิฝ่ายนิติบัญญัติอ่า
นะครับ แต่ว่าพอผลมันถ้าไปลงเนี่ยนะครับต้องการจะเล่นงานเขาเนี่ย
ครับ
มันเกิดแรงเหวี่ยงแรงกระทบ
อืม
อย่างที่ไม่ไม่พึงจะไม่พึงจะจะเกิดขึ้น
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมเองเห็นว่า วันที่สามสิบเอ็ดยังไงเขารอด
อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขารอดรอดคู่
โอเค รอดคู่รอดคู่
รอดคู่
มั่นใจรอดคู่
มั่นใจเพราะเพราะมันมันมันเสี่ยงมาก
มันเสี่ยง
มันเสี่ยง
ปฏิกิริยานั้นซึ่งซึ่ง
อ่ามันเสี่ยงทำไมอ่ะ
ซึ่งนี่คิดเร็วๆนี่คือปฏิกิริยานั้นมันรุนแรงมากนะ
รุนแรง